สวัสดีจ้าพี่น้อง มากินข้าวกัน ผัดพริกแกง ทะเล เปลี่ยนมาจากร้านตะกี้เนี่ย อีนั่งเฮ็ดงานอยู่โรงเรียนด้วยค่ะในตอนนี้ โรงเรียนอยู่โบสถ์นี่แหละ ตอนแรกมามาเข้างานบ่ายสองครึ่งพี่น้องตอนนี้ก่อนสี่โมงแล้ว อยู่คนเดียวอยู่แล้วพี่น้อง <laughs> เฮ็ดงานคนเดียวแล้ว มื่อนี้มาเข้างานสวยเมื่อเช้าอีนางบ่ได้ไปเฮ็ดงานสายแต่ว่า ไปต่อบัตรพี่น้อง ต่อบัตรสีชมพูบัตรต่างด้าวนะ ตอนนี้ ตอนนี้อีนาง ยังถือบัตรแต่งงานอยู่เนาะค่ะเนาะก็คืออีนางขึ้นมานอร์เวย์ด้วยวิด้วยวีซ่าคู่หมั้น วีซ่าคู่หมั้นมันอยู่ได้หกเดือน พอมาจากพอมาวีซ่าคู่หมั้นเจ็ดภาพพอเฮามาถึงแล้วภายในเจ็ดมื้อไปไปรายงานตัวกับตำรวจแม่นบ่ ไปรายงานตัวกับตำรวจแล้วก็ไปถ่ายบัตรสีชมพูมาบัตรต่างด้าว ไปเฮ็ดบัตรต่างด้าวมา อันนั้นจะมีจะมีอายุได้ประมาณเอ่อปีหนึ่งมั้งพอปีหนึ่ง บ่ทันถึงปีดอก ถัดมาอีกแค่บ่กี่เดือน อีนางกับพ่อใหญ่ก็เซอขอแต่งงานพอเซอขอแต่งงานแล้วก็ ก็เฮ็ดวีซ่าใหม่เป็นวีซ่าแต่งงาน ทุกมื้อนี้อีนางอีนางถือวีซ่าแต่งงานเนาะค่ะเนาะแล้วอีนางก็ไปไปต่อวีซ่าแต่งงานมา ได้สองปี ปีหน้าอีนางถึงจะเซอขอวีซ่าถาวร วีซ่าถาวรนี่มันก็มีอายุได้สองปีคือกัน แต่ว่าเราสามารถ ต่อได้ทุกสองปีจังซี้นะ หิวข้าวแห้งพี่น้อง อีนางกับพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เพิ่นเซิร์กให้แต่ว่าเฮ็ดผิด เฮ็ดไปผิด แต่ว่าโชคดีที่ว่าไปเจอไปเจอตำรวจใจดีพี่น้อง เขาก็เลยให้เซิร์กใหม่จ่ายจ่ายเงินใหม่ตรงตรงนั้นเลย จ่ายเงินไปสองพันหก สองพันหกร้อยโครน เพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นไปเซิร์กเอาเอาตัวเก่าของ ของเมื่อสองปีที่แล้ว ก็เลยบ่ได้คันว่าเป็น ตำรวจ ตำรวจที่เคี่ยวก็นี่นะเขาไล่กลับบ้านเลย แล้วก็ไปเฮ็ดไปเฮ็ดมาไปเฮ็ดมาใหม่จังซี้นะ เหลือตนพ่อใหญ่อยู่พี่น้อง เพิ่นก็เฒ่าแล้วเนาะหลงหลงลืมลืม เดี๋ยวอีนางจะ ฝึกเฮ็ดฝึกเฮ็ดเองละเรียนรู้เฮ็ดเอง อืม กินข้าวกัน เดี๋ยวจะแล่นทำงาน ดีนะเมื่อเช้ากินกินข้าวก่อนออกจากบ้านแล้ว บ่งั้นหิวตาลายเลย แซ่บ <coughs> ผัดพริกแกงทะเล กุ้งกับปลาหมึกใส่หน่อไม้ เป็นหน่อไม้ต้มจ้ะ อืม อร่อย ตะกี้นี่ฝนตกน้อยๆพี่น้อง ตอนแรกคิดว่ามื้อนี้อากาศดีเด้อ อืม ไก่ทอด ดีที่ว่า ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าร้อน มันบ่ค่อยมืดพี่น้อง กะว่าจะเฮ็ดอยู่นี่ถึงสามทุ่ม มื้อนี้บ่ได้นอนบ้านหมู่ ต้องขับรถกลับบ้าน เพราะว่ามื้ออื่น เขางานเขางานแต่เช้าอยู่แถวบ้านนี่นาง คอมมูนนี่นาง ทำงานโรงเรียน ก็เลยนอนอยู่นี่บ่ได้ อืม โอ้ยแซ่บ ไปพี่น้อง ใช้งานต่อ คืนนี้มากินข้าวอ่างซื่อ นั่งขอตัวได้เฮ็ดงานก่อน มื้อนี้เฮ็ดสองตึก สองตึกนี่จะเป็นห้องเรียน ตึกหนึ่งจะมี สามชั้น ชั้นหนึ่งจะมีสามห้องห้องเรียนห้องใหญ่เนาะค่ะเนาะ สองตึกบ่แล้วดอกพี่น้องมาเนี่ย ตึกเดียวเท่านั้นแหละ <laughs> คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ แล้วพบกันคลิปใหม่จ้าอีนางขอตัวไปเฮ็ดงานก่อนเด้อ